ทุกคนเรามาแข่งกันแต่งสวนดีกว่าในเกม Toca World โจทย์ของวันนี้จะต้องมีเครื่องเล่นทั้งหมดสามเครื่องเล่นเหมาะสำหรับเด็กเล็กหนึ่งเครื่องเหมาะสำหรับเด็กป หก หนึ่งเครื่องและก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่อีกหนึ่งเครื่อง พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับเอาละครับแต่งสวน
เป็นเครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่ต้องมีเครื่องเล่นน้องไบร์ท
เครื่องเล่นที่
น้องไบร์ทเป็นสนามหญ้าใช่ไหม มีเครื่องเล่นสามอันแล้วอย่าลืมนะสวนของเราต้องสวยด้วยต้องสวนอะต้องมีอะไรบ้างลองคิดดูต้องมีดอกไม้ แล้วเวลาสวนมันก็ต้องแดดร้อนก็ต้องมีต้นไม้เอาละครับยากมากนะเครื่องเล่นอีกสามเครื่องตอนนี้น้องไบร์ทเริ่มลงต้นไม้แล้วครับ ไบร์ทเริ่มลงต้นไม้
อันแรกเครื่องเล่นของเด็กใช่ไหม
ใช่เครื่องเล่นของเด็กต้นไม้โอ้โหน้องบิงต้นไม้ใหญ่ลงแล้วครับอันนี้บิงครับหยุดก่อนอันนี้อันนี้มันชื่ออะไรอันนี้ไว้ทำอะไร
ว้าว
เอาไว้เป็นร้านขายขนม
โอเคดีครับสวนสาธารณะที่เรามาเล่นเครื่องเล่นก็ต้องมีร้านขายน้ำ ร้านขายขนมบิงเก่งมากถือว่าผ่านทุกคนอย่าลืมนะครับ น้องๆที่ดูอยู่สามารถให้คะแนนกันได้ถ้าใครชอบน้องไบร์ทนะครับใครชอบสวนของน้องไบร์ทให้กดหนึ่งมานะครับใครชอบใครชอบสวนของน้องบิงให้กดสองมานะครับนี่หนึ่ง นี่หนึ่งอันนี้สองนะครับหนึ่งกับสองกดมานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวน้องไบร์ทหยุดก่อน
อืม
ตอนนี้มีแทมโพลีนแล้วเหรอ
ใช่
มีอันนี้สไลเดอร์แล้วเหรอ
ใช่
โอเค น้องไบร์ทถือว่าทำไวเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ มันเปิดปิดน้ำได้ด้วย
น้ำเออใช่
อ๋อ น้องไบร์ทเขามีวิธีนะครับน้องไบร์ทเขาออกจาก map เพื่อไปหาของเพิ่มด้วย
ก็สเก็ตบอร์ดสเก็ตไม่ได้
มามาหาของเพิ่มกันครับ ตอนนี้น้องไบร์ทมาที่ร้านขายของแล้วนะครับเพื่อมาหาซื้อของที่เกี่ยวข้องกับสวนสาธารณะนี่ซื้อเซิร์ฟสเก็ตด้วย น้องบิงครับ น้องบิงก็กำลังทำอยู่เหรอครับ
ใช่
โอเค เอาละครับตอนนี้เรากำลังเลือกชิงช้าเหรอชิงช้าดอกไม้ครับทุกคนนี่เอาไว้สำหรับนั่งเล่นอย่าลืมนะครับส่วนของเราต้องสวยด้วยนะครับ นี่น้องบิงกำลังลงน้ำพุนะครับมีน้ำพุเอาไว้แบบพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้น้องบิงกำลังดูเกี่ยวกับเรื่องของกินอยู่นะครับ
โอเค
ของกินครับของกินน้องบิงทำของกินอยู่ครับ
ใช่
นี่มีร้านขายน้ำด้วยเหรอ
ใช่ของน้องบิงเขามีร้านขายน้ำบิงบิงแต่ของพี่ไบค์เขามีโรลเลอร์สเก็ตด้วยนะ
ใครถา
เฮ้ยของพี่ไบค์เขาเตรียมของเล่นสำหรับเด็กเล็กเด็กประถมแล้วก็เด็กมัธยมนี่ทุกคนน้องบิงก็มีของเล่นเด็กมัธยมใช่ไหมเราไม่รู้นะให้พี่ให้น้องๆตัดสินใจให้ เอฟ ซี พิมพ์คะแนนมานะเอาละครับตอนนี้น้องไบค์กำลังหาของอยู่นะครับที่เป็นเครื่องดื่มเหมือนกัน ไบค์จริงไหมเวลาที่เราไปเล่นน่ะถ้ามีเครื่องดื่มก็ดีอะเนาะ
ใช่
เราก็เลยต้องเตรียมไว้ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่เรากำลังทำเกี่ยวกับอาหารอยู่ ของน้องไบค์ก็มีนี่รถรถเข็นขายของ ดีครับดี
นี่มีรถนี้ด้วย
โอเค ดีครับดี ส่วนของน้องบิงก็กำลังทำเกี่ยวกับอาหารอยู่นะครับ ดีครับ เรามาดูกัน
โอเค เอาแค่นี้เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
โอ้โห น้องไบร์ทเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เสร็จไวมาก เดี๋ยวเรามาดูรีวิวสวนน้องไบร์ทอย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับ เริ่มเลยไหมครับไบร์ท
เริ่มเลย
อ่าครับ เอาคนออกมา อนุบาล ประถม และมัธยมออกมาให้ครบเลยครับ อนุบาลมาแล้วครับ ประถม ประถม นี่ป สี่มาแล้วครับ มัธยม พี่มหนึ่ง พี่มหนึ่ง คนไหนดี พี่มหนึ่ง
ถ้ายัง
โอเค มาครบแล้ว ทั้งสามคนนะครับ เป็นสามพี่น้อง คิดว่าถ้ามาเที่ยวสวนสาธารณะของพี่ไบร์ทเนี่ย น่าจะมีครบทุกอย่างเลย เราจะพาน้องเล็กไปเล่นอะไรดีครับ มีไหมครับ ของเล่นสำหรับเด็กเล็ก
นี่ของเด็กมีหลายอย่างเลย
มีทั้งอันที่หนึ่งแทมโปลีน
สไลเดอร์
สไลเดอร์ ผ่านครับ รับไปเลยหนึ่งคะแนน
แทมโบลี
แทมโปลีนเด้งได้จริงไหมครับมีเด้งได้จริง
น ได้
เอาไปเลยสองคะแนน
แล้วก็ ชิงช้า
ได้ ถือว่าผ่านตามโจทย์ของพ่อแบงค์เลย เด็กเล็กเล่นได้อ้าว
ให้น้องเข้าไปในนี้
งั้นตอนนี้น้องเข้าไปเล่นอยู่ข้างในใต้สไลเดอร์นะครับ งั้นเด็กป สี่ จะเล่นอะไรอ่ะ เด็กป สี่ ไม่ค่อยเล่นสไลเดอร์แล้วนะ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวงั้นหักคะแนนหักคะแนน
หลอกเล่น มี
มีไหมอ่า เด็กปสี่
นี่เป็นสเก็ตบอร์ด
จะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ปุ้ง
โอ้ย
แล้วก็มีเครื่องอันนี้ด้วย
โอ้ เป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเหรอ Segway
นี
อ๋อเป็นเครื่องนี้เด็กป
่
สี่ ชอบเลย อุ้ยชอบอ่ะ
เอ
อยากมาอีก อยากมาทุกวันเลย เพราะไอ้เครื่องนี้แหละ
แล้วก็ มีอาหารด้วย
พ่อพ่อชอบเครื่องนี้มาก
เหรอ
ใช่เด็กป สี่ เขาชอบเล่น อ่ะ ถ้าเป็นไบร์ทไบร์ทชอบไหมล่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
อย่า
ใช่ อยากเล่น เอาแล้วนะครับ ที่สำคัญ ตอนนี้แหละยาก เด็กมัธยมอ่ะ ถ้าเราไปเล่นสนามเด็กเล่นจะเล่นอะไรอ่ะ เด็กมัธยมจะเล่นอะไรครับ
โอ้ยเหยียบไม่ได้นี่
อ๋อ โห นี่มันเป็นโรลเลอร์สเก็ตแบบใหม่
ได้แบบใหม่
อุ้ย เหมือนมันลอยอ่ะ ใช่ไหมเป็นแบบไอพ่น
ใช่มันลอย
เออดีอ่ะ เรื่องของเล่นพ่อแบงค์ให้สวนสาธารณะของน้องไบร์ทสิบเต็มสิบไปเลยครับ
โอเคนี่มี
โอ้ไบร์ทดูไบร์ทดู มีคนพิมพ์เลขหนึ่งมาเต็มเลย มีคน
นี่มีน้ำด้วย
สนใจแล้วก็ชอบของน้องไบร์ทเยอะมาก น้องบิงหมดเวลาแล้วนะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เอาตัวละครออกมาเลยครับ มา เรามาดูของน้องบิงบ้างครับ เด็กอนุบาลออกมาเลยครับ มาแล้ว เด็กประถมออกมาเลยครับป สี่ ป สี่ คนไหนป สี่ มาแล้วมหนึ่งล่ะมหนึ่งคนไหน มาแล้วครับ ครบหมดแล้วครับ เออ เราไม่รู้เลยอะว่าถ้ามาเที่ยวสวนเนี้ยจะดีไหม หรือจะไปสวนพี่ไบร์ทดีอะอืม งั้นลองลองเล่นสวนน้องบิงนะกันเนาะ สวนน้องบิงสวนเปิดใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเด็กอนุบาลเล่นอะไรดีอะ
ในอันนี้
โอ้โห เด็กอนุบาลมีสองอันเลยเหรอ
มีอันเดียว
อันนี้เล่นได้สไลเดอร์ได้
ได้สองอัน
อันนี้เล่นได้ไหม
ได้
เล่นได้ เด็กอนุบาลมีสองอันเลยใช่
นี่มีปีนป่ายด้วย
ดีมากเลยครับตอบโจทย์นะมาเที่ยวอันนี้ดีนะครับ
มันก็
ถ้าเด็กปหนึ่งอ่ะ
ปหนึ่งอ่ะ
ใช่ปหนึ่งปสองปสามปสี่เล่นอะไรดี
เล่นพวกจักรยานก็ได้
ไหนลองสิเล่นยังไงเล่นได้ไหม โอเคเล่นได้เล่นจักรยานได้อุ๊ยเดี๋ยวนะพ่อแบงค์เจอจุดหนึ่งที่น้องบิงทำดี น้องบิงมีหลายคัน ดูสิจักรยานก็มีหลายอันแซกเวย์ก็มี
มีสองแบบ
ใช่เพราะว่าเวลาเราไปอ่ะคนมันเยอะใช่ไหมแล้วถ้ามันมีน้อยเราก็ไม่พอ ถูกไหมบิง
เราก็ต้องรอนาน
ใช่เก่ง
อ้าวพ่อให้แต่งสวนไม่ใช่เหรอไม่ได้ให้แต่งสวนสาธารณะ
ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ ก็แต่งสวนนั่นแหละ แต่พ่อให้เตรียมของเล่นไงอ๋อน้องไบร์ทคิดว่าเป็นส่วนของบ้านเราใช่ไหม
ใช่
อ๋อเออพ่อแบงค์พูดไม่ถูกไม่ครบไม่เป็นไรถือว่าบิงก็ดีแล้วแล้วเด็กป
โอเค
สี่ ก็เล่นแทมโปลีนได้ใช่ไหม
ใช่
ไหนลองให้ดู โอเค อ้าว บิง
หืม
แล้วมีของเด็กมัธยมหรือเปล่ามัธยมจะเล่นอะไร
เล่นพ่อนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้มัธยมชอบไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไหนลองเล่นเลยเรามาดูหน้าว่าเขาชอบหรือเปล่าโอ้โห เด็กมัธยมชอบเล่นเดี๋ยวก่อนบิงเล่นผาดโผนเล่นลงสไลเดอร์สไลเดอร์โอ้โห
โอ้ย
ขึ้นอันนี้แล้วก็บืน
เออ
บืนอ๋อเขาชอบอยู่นะบิงอ้าวบิงเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องเล่นน้องบิงได้สิบเต็มสิบเหมือนพี่ไบร์ทเลยตบมือ
เย
แต่แต่แต่
้
ต้องดูอาหารด้วย
มีห้องน้ำด้วยนะ
บิงถ้าเรามาเที่ยวมาเล่นอย่างเงี้ยหนูคิดว่าหนูหิวน้ำไหม
หิว
โอเคขอกินน้ำเปล่าก่อน มีไหมน้ำเปล่า
อืม น้ำเปล่าไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่ได้เตรียมมีแต่น้ำสีอ่ะ น้ำสีแบบเนี้ย้
โอ ยแต่บางคนก็ชอบกินน้ำเปล่านะอย่างบิงไบค์ยังชอบน้ำเปล่าเลยใช่ไหม
หนูชอบน้ำสีอ่ะ
อืม
ชอบน้ำสีเหรอไงไหนลองดูหน้าสิอ่ะดื่มน้ำแล้วดูหน้าว่าเขายิ้มหรือเปล่า
อื ม
อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำ นั่นไงอ่ะเขาไม่เห็นยิ้มเลยเอ้ยยิ้มแล้วบิงยิ้มนะหัวใจแล้วบิงบิงโอเค
เออ
แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้ว
พ่อพ่อ มีแจกแบบนี้ด้วยนะ
ถ้าพูดความจริงแล้วเราต้องมีน้ำเปล่าไหม
มี
ใช่ใบคิดว่าต้องมีใช่ไหม
มี
ใช่น้ำเปล่าเราต้องมีด้วยไม่เป็นไรถือว่าผ่านถ้าเกิดว่ามันมืดล่ะลองมืดสิ อ้าวไม่มีไฟเลยเหรองั้นพ่ออนุโลมให้บิ๊กใส่ไฟ เอาแล้วครับ
มันใส่ไฟไม่ได้
จริงเหรอ
อืม
อ้าวใส่ไฟไม่ได้เหรอ
เออใส่ได้เลยนะใส่ได้เลยนะ
พ่อว่าใส่ได้นะ
ใส่ได้
ลืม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 
เออเออแล้วมาใส่ไฟกัน สนุกสนุกเวลาเราไปเที่ยวแบบเนี้ยบางครั้งอ่ะเราเล่นยันมืดเลยไงเนาะเราเล่นแล้วเราสนุกเปิดไฟแล้วเหรอบิงเก่งทุกคน น้องบิงเปิดไฟแล้ว บิงตีมือผ่านผ่านผ่าน ให้คะแนนพ่อถือว่าผ่านนะเพราะว่าพ่อแบงค์เพิ่งมาบอกไงตอนแรกพ่อไม่ได้บอกว่าเล่นตอนคืนไงใช่ไหมถือว่าบิงผ่าน แล้วถ้าเกิด น้องไบร์ทน้องไบร์ทมีพลุเหรอ
ใช่
อุ้ย
ที่แบบเพิ่งเตรียมมาเมื่อกี้
ไหนขอดูพลุหน่อย
ลบ
เมื่อกี้น้องไบร์ทจุดพลุ โอ้โหโอ้โห จุดพลุแบบเหมือนงานปีใหม่ใช่ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวขอน้องบิงต่อครับน้องบิงมีห้องน้ำไหม ไปดูพาไปดูห้องน้ำหน่อยครับ โอ้โห
มีที่กั้นด้วยในที่กั้น
ไหนโอ้โหห้องน้ำบิงมีเยอะเลยเหรอ
ใช่มีของของ ผู้ใหญ่ไปเด็กเลย
อุ้ยของน้องบิงถือว่าผ่านนะ บิงผ่านเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวแบบนี้ห้องน้ำต้องมีเยอะๆถ้าเกิดมีคนเข้าห้องน้ำเราจะได้ไม่ต้องรอคิวไง โอเคมีห้องน้ำเยอะ
ไฟสว่าง
ไฟก็สว่างแล้ว อุ้ยสวนสาธารณะพ่อแบงค์ จบการรีวิวละสำหรับพ่อแบงค์พ่อแบงค์ให้เท่ากันอันนี้จริงๆสวยทั้งคู่พ่อพ่อชอบเคาน์เตอร์อันนี้มากกว่า นี่พ่อชอบร้านนี้ครับ ส่วนของน้องบิงพ่อพ่อชอบเออที่มันมีรถหลายคัน
ไฟ
มี Segway หลายอันมีนิสัยอันแล้วก็มีสไลเดอร์สองอันพ่อก็ชอบโอเค ให้คะแนนสิบเต็มสิบทั้งคู่เลยครับทั้งสองคนถือว่าทำได้ดีมาก
เค แปด ยี่สิบ
แต่แต่ถ้าอยากรู้ว่าใครชนะเดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์นะ โอเคไหม เราไปดูในคอมเมนต์ว่าใครได้รางวัลเยอะที่สุด
เค ยี่ห้า
กดหนึ่งนะจ๊ะหนึ่ง
กดสองกดสองอ่ะอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
กดหนึ่ง
กดกดอะไรดีครับทุกคน
กดสอง
หนึ่งสวยกว่าหนึ่งสวยกว่า
สองสองเป็นกระต่ายสองเป็นอะไรหนึ่งหนึ่ง
นี่เต็มเลย
นี่ให้กำลังใจน้องบิงกดเลขสองถ้าใครชอบน้องไบร์ทอ่ะชอบคลิปน้องไบร์ทกดเลขหนึ่งนะโอเคไหม
เป็น
นี่สว่างแล้ว
พ่อทำห้องนี้ด้วยไหม
โอเคครับทุกคน
ห้องสุดท้ายแล้ว
งั้นเราขอจบการรีวิวการตกแต่งสวนเพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
มามุช ยังมีใบด้วยนะบ๊ายบาย